สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการทำคลิปย้อนหลังค่ะ เป็นคลิปของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เรานำต้นยูคาลิปตัสไปปลูกที่สวนสระโบสถ์ค่ะ จะมาเล่าให้ฟังนะ เพราะไม่มีเวลาตัดคลิปเลย เพิ่งมาตัดคลิปวันนี้แหละ เราจะไปปลูกต้นไม้วันอาทิตย์นะคะ แต่เราเดินทางตั้งแต่เย็นวันเสาร์ค่ะ ไปอำเภอปากช่องแวะเที่ยวหาบ้านพี่บุญเพ็งค่ะ นอนหนึ่งคืนแล้วข้ามวันมาเลยนะคะ เร็วเหมือนโกหกตีสี่ครึ่งล้อหมุนจากปากช่องไปสระโบสถ์ค่ะ บรรยากาศสองข้างทางมืดและเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์ล้อหมุนและลมหายใจของเราเอง คุณคะ เห็นแสงสว่างกลมๆด้านบนนั่นไหมคะ ดิฉันมีเพื่อนร่วมทางแล้วค่ะ แสงจันทร์นวลสวยมากค่ะ เพื่อนร่วมทางของดิฉัน อาจเป็นคลิปวิดีโอมาเห็นดวงจันทร์ไม่ชัด มาเป็นรูปภาพเลยแล้วกันนะคะ ขับรถมาหนึ่งชั่วโมงฟ้าเริ่มสว่างแล้วค่ะ เราใกล้ถึงสระโบสถ์แล้วค่ะ คุณจะเห็นกลมๆตรงนั้นนะคะ สีขาวๆ เพื่อนร่วมทางดิฉันค่ะ เราขับรถมาเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่บนเส้นชัยบาดาลไปอำเภอสระโบสถ์นะคะ พระจันทร์ยังอยู่เป็นเพื่อน พร้อมกับเสียงเพลงที่เปิดดังบนรถ ดิฉันไม่สามารถเปิดให้คุณฟังด้วยกันได้ เพราะมันจะติดละเมิดกฎหมายลิขสิทธิ์เพลง วิวสองข้างทางสวย จนดิฉันเลือกไม่ถูกว่าจะถ่ายไปทางซ้ายหรือถ่ายไปทางขวาดีเลือกถ่ายมันตรงๆถนนนี่แหละนะ
ก็
เอาวิวมาฝากค่ะ บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
นี่ไม่ใช่ทางซูเปอร์ไฮเวย์นะคะ
หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน
เนื้อเพลงเพราะมากดิฉันชอบ
ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน
เขาไม่ให้ใส่เพลงก็ท่องเพลงเอา
ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเหลือมาลัง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา
แต่ตอนนี้แสงกำลังสีทอง
สกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง
ไม่เห็นนกสักตัว
บินไปเถิดเจ้านกน้อยผู้น่าชัง ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน
บรรยากาศสวยใช่ไหมล่ะ เอามาฝากค่ะ แล้วแล้วเราก็มาถึงบ้านสวนสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีค่ะ นี่เป็นทางเข้าสวนนะคะ
ค่ะ สิ่งแรกที่ดิฉันต้องทำทุกครั้งที่มาถึงสวนก็คือการแพนภาพเก็บภาพมุมกว้างของสวนแบบนี้นะคะ ทุกครั้งเลยจริงเจียว อยากให้เห็นว่าบรรยากาศสวนณเวลาปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะ แสงพระอาทิตย์ยังไม่พ้นจากขอบฟ้านะคะ อ่า ก็จะทะมึนทะมึนแบบนี้นะ พอมาดูอีกช็อตนึง แสงแดดทอมาแล้วค่ะ
แสงทิศตะวันออกจะอยู่ด้านข้างหลังดิฉันนะคะ ก็จะสะท้อนนะคะ แสงกับภูเขาค่ะ สวยงามตาค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่ดิฉันชอบมากค่ะ สำหรับคุณพ่อบ้านของดิฉัน มาถึงสวนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆค่ะ มีวัตถุประสงค์อะไรก็ทำสิ่งนั้น วันนี้มาปลูกต้นไม้ เมื่อลงรถได้ก็เลื่อนต้นไม้ออกมาจากรถหาไม้ปักหลักนะคะ จะทำแนวปลูกต้นยูคาลิปตัสค่ะ ดิฉันก็มีหน้าที่เป็นเพียงผู้ช่วยค่ะ ดูแนวขนของค่ะ นู่นคุณพ่อบ้านดิฉันไปท้ายสวนแล้วนะคะ ขึงแนวค่ะ เราจะปลูกต้นยูคาลิปตัสตามแนวเชือกนี้นะคะ ก่อนปลูกตั้งใจจะไถที่เพื่อกำจัดวัชพืชนะคะ แต่พื้นดินค่ะเปียกเกินไปรถไถลงไม่ได้นะคะ
ค่ะ
จะติดหล่มนะคะ ก็เลยไม่ได้ไถที่ก็ปลูกทั้งแบบนี้เลย นี่คือต้นยูคาลิปตัสต้นแรกนะคะที่ปลูก
ค่ะ
วิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะ ขุดหลุมเท่าฝ่ามือลงต้นยูคาลิปตัสไปเลย
ต้นที่สอง ชื่อน้อง
นี่คือต้นที่สองนะคะ
ทุติยภูมิ
ต้นแรกชื่อปฐม
<laughs>
ต้นที่สองชื่อทูติต้นที่สามก็คงจะชื่อตติมั้ง
นู่นต้นที่สองนะชื่อทุติยภูมิ อันนี้ต้นแรกนะ ชื่อต้นปฐม
มาดูกันชัดๆอีกทีวิธีการปลูก ขุดหนึ่งจอบ นำต้นลงหลุม แล้วก็นำดินมากลบ ใช้เท้าเหยียบเล็กเดินไปสองก้าว
น้อย
ขุดหลุมต่อไป ง่ายๆแบบนี้ค่ะ
พี่เกียรตัดเสียง
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะสำหรับดิฉันมีหน้าที่เก็บภาพ เก็บภาพ นู้นคุณพ่อบ้านดิฉันเดินไปท้ายสวนแล้วค่ะ ไล่ปลูกต้นยูคาลิปตัส นอกจากเป็นช่างภาพแล้ว
ต้นที่เจ็ด
ดิฉันมีหน้าที่เป็น คิว ซีตรวจความเรียบร้อยของต้นยูคาลิปตัสที่ปลูก
ต้นที่สิบเอ็ด ดินแฉะเชียว
แต่ละหลุม
ต้นที่สิบสอง ดินเริ่มแฉะแล้วนะ
สภาพดินเปียกชื้น
ดินเป็นน้ำแฉะเลย
ค่อนข้างแฉะทีเดียว เรียกว่าถ้าปลูกข้าวนี่เหมาะมาก
มันเป็นหิน
สภาพผิวดินที่นี่ด้านบนจะเป็นกรวดหินเล็กๆนะคะ
หินเลย
แต่เมื่อขุดลงไปแล้ว
หิน
ข้างล่างนี้จะเป็นดินที่อุ้มน้ำได้ดีมาก
ต้นไม้
ดิฉันมีความกังวลใจว่าต้นยูคาลิปตัสของดิฉันจะสำลักน้ำตาย
ดูความแฉะของดิน
ขอบันทึกภาพดินก่อนปลูก หากยูคารอด
ดูความแฉะของดิน
แสดงว่าเธอทนน้ำท่วมได้ดีมาก
ดูต้นยูคา ดูหิน ดิน เป็นร่องน้ำนะ คุณสาบอกให้ขยับไม้
หน้าที่อีกอย่างของดิฉันคือขยับไม้
เอาไม้แค่สองอันนะ ทำให้เสร็จ
ทำไม้สองเมตรมาระหว่างแถวสองเมตร ทำดังนี้
ปักเข้าไป เขาทำไว้สองเมตรนะ แล้วเขาก็ให้เราปักเด้ตรงนี้
มีความเป็น เป็นโคกหนองนา เป็นกรวดที่มีความขังแฉะน้ำ ดิน ดินอุ้มน้ำดีมาก ทั้งๆที่เป็นหิน ยูคาเราจะทนน้ำไหมตอนนี้คือ แฉะไปด้วยน้ำดูนะ หวังว่าอีก
อีกหนึ่งเดือนเราจะมาใส่ปุ๋ย
<laughs> หวังว่าฝนจะไม่ตกมาเพิ่ม <laughs> น้ำจะได้ระบาย เพราะว่ามันแฉะมากเลย ดูนะ
เห็นสภาพน้องแล้วจะไหวไหมนะ นี่เป็นคลิปย้อนหลังหนึ่งสัปดาห์ ดิฉันไปดูมาแล้ว รอดค่ะ รอดทุกต้น หลังปลูกหนึ่งสัปดาห์ ดิฉันไปให้ปุ๋ย ต้นยูคากำลังผลิใบค่ะ เย้ ป่ะ ไปดูความเป็นโคกหนองนาของแปลงยูคาดิฉันกันค่ะ ก่อนดิฉันปลูกหนึ่งวัน ฝนตกทั้งวันค่ะ ปรากฏน้ำเจิ่งนองแบบนี้เลยค่ะ รอดไม่รอด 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 รอดไม่รอดด้วยความเป็นคลิปตัดต่อย้อนหลัง ปรากฏว่ารอดนะคะ รอดดีมากๆเลยค่ะ กำลังแตกใบ ดิฉันแวะซื้อน้อยหน่าจากอำเภอกลางดงจังหวัดสระบุรีค่ะ จะนำมาฝากเพื่อนบ้านนะคะ บ้านหลังนู้นค่ะ หลังคาสีฟ้าๆเขียวๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนบ้านกันค่ะ ทางเดินที่ไม่ธรรมดาของดิฉัน เพราะว่ามีสิ่งยั่วยวนตายั่วยวนใจดิฉันตลอดทางค่ะ ดอกไม้เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ดิฉันชอบมาก หยุดถ่ายได้ทุกดอกทุกต้นกันเลยเชียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ต้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ยอดเขาแบบนี้ค่ะ หยุดถ่ายอีกแล้วค่ะ เห็นวิวอะไรสวยๆไม่ได้ ถ่ายถ่ายถ่ายนะคะ ถ่ายไว้ก่อนค่ะดิฉันมาหยุดยืนอะไรตรงนี้ ว้าว เท้าจมไปครึ่งขาแล้วค่ะ
Oh my god
ดูความยวบของดินนะคะ สภาพดินแบบนี้ แบ็คโฮไม่กล้าลงค่ะ กลัวรถติดหล่มแม่ส่งเสียงต้อนรับมาแต่ไกลเชียวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องหมาจากบ้านนู้นค่ะ หลังคาเขียว
มาต้อนรับกันเชียว มามามา อยากมาก็มา อันนี้มาฝาก
โอ้น้อยนาโอ้ขอบคุณมากเลย
น้อยหน่ากลางดง คือเราไปกลางดงเราจะต้องมีน้อยหน่า
อืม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 จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยจ้า
ก็
อืม
โอ้ยแดด
แดดดีจังเลยวันนี้นี่
เพื่อนบ้านคนแรกของดิฉันคือพี่แอดค่ะ
ป้าเขา ห้าโลเลยต้องรีบเก็บ
เธอมาสร้างบ้านที่นี่นะคะ และทำการเกษตร
ดินอย่างเป็นอย่างที่พี่ว่าจริงๆนั่นแหละ
ปลูกผักปลูกพริกแล้วก็แตงกวาฟักทองค่ะ
เละแค่เฉพาะตรงเนี้ยค่ะแต่ว่าตรงอื่น
ปลูกต้นมะพร้าวและไม้ผลหลายอย่างค่ะ
เขาลงไม่ได้
อืม
เพราะว่ามัน
อืม ใช่ ถ้าลงไปก็เสี่ยง
เขาคนพื้นที่เขารู้
เสี่ยงจม เห็นแดดสวยๆ มันก็คิดไอเดีย
โหแล้วแดดจ้าจ้า สู้ไหวเหรอ
เมื่อทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้ว
เรามองไม่ป้า เดี๋ยวป้าบอก
ดิฉันก็มาเก็บภาพที่ดิฉันชอบค่ะ ดอกไม้น้อยๆของดิฉัน วิธีการเก็บภาพดอกไม้พวกนี้นะคะ ก็ไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่าจะโฟกัสภาพยากมาก โฟกัสไปที่ดอก แต่ชัดไปที่หญ้าค่ะ วิธีของดิฉันคือดิฉันจะใช้มือนะคะ เป็น background นะคะ เพื่อจับจุด โฟกัสของภาพก่อนค่ะ เมื่อปลูกต้นไม้เสร็จก็มาเยี่ยมเยือนเพื่อนบ้านอีกหลังนึงค่ะ ทำฟาร์มแพะอยู่ที่ตีนเขาค่ะ ชื่อพี่ไผ่ บรรยากาศสวยมาก ท้องฟ้าสวยมากค่ะในยามนี้ จากนั้นเราเดินทางกลับปทุมธานีโดยสวัสดิภาพนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ